เด็กหนุ่มอายุ ยี่สิบสี่ ปีคนหนึ่ง นั่งรถไฟไปกับพ่อ เขาทอดสายตามองไปที่หน้าต่างรถไฟ และตะโกนบอกพ่อว่า พ่อพ่อดูนี่สิ ต้นไม้มันวิ่งไปข้างหลัง มันวิ่งเร็วมากเลยนะ ผู้เป็นพ่อได้แต่จ้องมองเขาเขม็งด้วยแววตาเปี่ยมสุข และเปื้อนรอยยิ้ม คู่สามีภรรยาที่นั่งอยู่ที่นั่งใกล้ๆ มองเด็กหนุ่มอายุ ยี่สิบสี่ ปีคนนี้ และคิดในใจว่า อะไรกัน โตขนาดนี้แล้ว ยังทำตัวเหมือนเด็ก สงสัยจะมีปัญหาทางจิต ดูสิ แม้แต่พ่อเขายังไม่สนใจเลย นั่งยิ้มอย่างเดียว ทันใดนั้น เด็กหนุ่มอุทานเสียงดังขึ้นมาอีกว่า พ่อ ดูโน่น ก้อนเมฆมันวิ่งมากับพวกเราด้วย คู่สามีภรรยาอดใจไม่ไหว จึงพูดกับผู้เป็นพ่อว่า ทำไมคุณไม่พาลูกชายไปหาหมอดีๆ เช่นจิตแพทย์ก็น่าจะดีนะ ชายชราผู้เป็นพ่อยิ้มและตอบว่า ผมเพิ่งพาไปนี่แหละครับ เราเพิ่งไปพบแพทย์กลับมา แต่ไม่ใช่จิตแพทย์หรอกครับ เราเพิ่งกลับจากโรงพยาบาลตาครับ ลูกชายผมตาบอดมาแต่กำเนิด และมีผู้ใจบุญบริจาคดวงตาให้กับเขา เขาเพิ่งจะมองเห็นวันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตของเขา พฤติกรรมของเขาอาจจะดูงี่เง่าสำหรับพวกคุณ แต่มันคือปาฏิหาริย์สำหรับผมครับ คู่สามีภรรยาต่างนั่งอึ้ง พูดไม่ออก น้ำตาเอ่อท้น และรู้สึกเสียใจอับอายเป็นอย่างยิ่ง จบไปแล้วค่ะ สำหรับเรื่องหนุ่มอายุ ยี่สิบสี่ ตาบอดและสามารถมองเห็นได้อีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายนี้ อยากจะกล่าวเพียงว่า อย่าตัดสินผู้อื่นเร็วเกินไป อย่าด่วนสรุปสิ่งที่คุณไม่รู้จริงในเรื่องที่เป็นส่วนตัวของเขา หลายคนด่วนสรุปชีวิตความเป็นอยู่ของคนอื่น ว่าเขาร่ำรวย เลยผ่านไปถึงการเปรียบเทียบ และมีความอิจฉาริษยา คุณไม่มีทางทราบหรอกว่า เขามีความเป็นมาอย่างไร หรือเขาต้องเผชิญกับอะไรมาบ้าง กว่าเขาจะมาถึงจุดนั้น บางคนด่วนสรุปจากรูปลักษณ์ภายนอก สรุปจากหน้าตาที่ไม่น่าดู เลยพานคิดไปว่า จิตใจเขาก็คงไม่ดีไปด้วย เมื่อความจริงเบื้องหลังเรื่องราวของเขาถูกเปิดเผย คุณอาจจะแปลกใจ โปรดทำตัวสบายๆกับคนอื่น แม้ว่าคุณจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แล้ว หรือยังลำบากอยู่ก็ตาม ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังอยู่เสมอ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ